หลังแจ้งเกิดจากบทหมอก้อยในละครสามีตีตราค่ายดีวันทีวี พี่น้องพรสุดาก็ขอส่งบทนางเอกเต็มตัวครั้งแรกให้น้องเดียน่าฟีโบมาลงในละครโรแมนติกคอมเมดี้วิมานเมขลา ที่เดียน่าจะต้องมารับบทถึง2 character กับบทเมขลาดาราสาวจอมเหวี่ยงวีน แต่ต้องมาประสบอุบัติเหตุความจำเสื่อม กลายเป็นครูสาวติดดิน ประกบเคนภูภูมิครั้งแรกที่จะมารับบทเจ้าของป่าหนุ่มที่มุ่งมั่นในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำรวมด้วยตุ้ยเกตกมลในบทนายอำเภอที่จะมาหลงรักนางเอก งานนี้หลัง fitting พี่น้องพรสุดาถึงกับเอ่ยปาก ปลื้มใจที่นักแสดงตรงตาม character ที่วางไว้ค่ะ
ดีใจค่ะ เพราะว่า ตรงกับ character เลยนะคะ เคนเขาเหมาะมากนะคะ แล้วก็ หุ่นแล้วก็เสื้อผ้าอะไรก็เหมาะกับเขาไม่มีปัญหาเลย แล้วตัวน้องเดียน่าเองก็สวยน่ารักนะคะ แล้วก็ จริง ๆ แล้วน้องเขาเป็นคนหวาน แต่ว่าเรื่องนี้เขาจะต้องเป็นคนที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองต้องเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาค่อย ๆ ดูว่าเป็นยังไง แต่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะยาก
ก็ตื่นเต้นนะคะ ก็ดีใจด้วยค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่แบบนักแสดงเก่งๆทุกคนเลย ก็กดดันนะคะ แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ปกติเนี่ยจะค่อนข้างที่จะได้เล่นเป็นแบบ คนรวยๆเป็นคุณชายอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็ดีครับเป็นการ แบบเข้าป่าแล้วก็เหมือนเป็น character ใหม่ๆซึ่งมันสนุก
ตรง target เหมือนเดิมครับนายอำเภอครับ ครับผม ผมรู้สึกเคนเขายังไม่ค่อยชิน location ต่างจังหวัด แบบป่าป่าเขา เคนไม่ต้องเครียดครับผมโดนมาตลอดครับผม
เรื่องนี้ยังมีนักแสดงอีกหลายคนมาร่วมสร้างสีสันโดยเตรียมบวงสรวงถ่ายทำในเดือนกันยายนนี้ค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน